สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาตำแจ่วเห็ดตะไคนะครับผม ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นเห็ดตะไคที่ฟักแล้วนะครับ นี่ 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 จี่แล้วก็มาฟักนะครับ เห็นปะ นี่นะครับ ฟักหม่องเขียงเฮานะครับ แล้วก็มาใส่ถ้วย นี่ครับ อันดับแรกเฮาเอาบักพริกหอมนะครับ ลงเข้าไป บักพริกที่จี่แล้วนะครับ พริกหอมกระเทียมที่จี่แล้วนะครับ ลงเข้าไป ตำครับผม จัดไป
เอาพอแหลกส่ำนี้พอ
โอเค โอเคครับผม เอาแหลกส่ำนี้พอนะครับ จัดไป
เห็ดใส่
เราเอาเห็ดใส่นะครับผม เห็ดเฮาจี่แล้วนะครับ เอาใส่เข้าไป นี่ครับผม ใส่ให้เบิดเลยนะครับ ที่อยู่ถ้วยกับอยู่เขียงลงหั่นนี่ครับผม เห็นปะ ใส่เข้าไปในครก ต่อไปมีหยัง
ชูรส
ผงชูรสเข้าไปครับผม
นัว
ผงนัวเนี่ยครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ตามด้วยน้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลานะครับผม นี่ กะเอาครับ ปริมาณครับผม นี่ จัดไป
ปลาร้านิดหน่อย
นี่ ตามด้วยปลาร้านะครับผม นี่ เอานิดเดียวพอครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ส่ำนี้แล้ว ตำมานี่ แล้วไปเบิ่งตอนเฮาตักใส่ถ้วยกันครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ แจ่วเห็ด ปานใดครับ มีฮอดบักพริกลูกโดดพร้อมนะครับ นี่ หาเทื่อผู้ใดแบบว่ามันยังบ่สะใจนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ลูกโดดครับผม มาพี่น้องเฮามากินเฮา นะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย คุยได้เฮา นี่ครับพี่น้อง มา พี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ครับผม พริก ขอบคุณครับ